สวัสดีค่ะทุกคน Milk Merrygirl นะคะ คลิปนี้นะคะก็มาในช่วง how to กันอีกแล้วนั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้ก็จะมาแต่งในลุคตาสีพีชนั่นเองนะคะทุกคนลุคที่ขึ้นตึกไบหยกนั่นเองนะ แต่ว่าชุดอาจจะไม่เหมือนนิดนึงนะคะ เพราะว่า ซักอยู่นะคะ ก็มาเริ่มกันที่การ ฉีดสเปรย์น้ำแดงก่อนนะคะ ลุคนี้นะคะก็คือว่าจะมีแบบเครื่องสำอางใหม่ๆ ที่ให้ทุกคนได้ดูกันด้วยนะคะมิวก็จะมารีวิวด้วยเนาะเครื่องสำอางอัปเดตแบบเครื่องสำอางใหม่ๆอะไรเงี้ยนะทุกคน รองพื้นวันนี้นะคะมิวก็จะใช้เป็นของ ศรีจันทร์นั่นเองนะคะ Enchanted นะคะ Cover Perfect Foundation นั่นเองค่ะ SPF 35 PA บวกบวกบวกนั่นเองนะคะ ทุกคนเป็นรุ่นที่แบบเขาเรียกว่ารองพื้นเจ้าหญิงไหมถ้าจะไม่ผิดนะคะ ก็จะมาในปริมาณ 30 ml นะคะมิวเอามาเป็นสี 140 Honey นะคะ สีที่เขาแบบเข้มสุดเลยนั่นเองนะคะ ก็ใช้เขย่าก่อนนะคะ มิวได้มาตอนที่เขาลดราคาก็เลยแบบอยากลองดูแล้วก็เทียบสีในเน็ตดูนะว่าเข้ากันไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ปรากฏว่าอ่ะเดี๋ยวมาลองดูนะคะ ใช้แค่ปั๊มเดียวนะทุกคนนี่เห็นไหมสีคล้ายๆเห็นไหมผิวของมิวนั่นเองนะคะ ก็บอกเขานิดนึงตีๆเขานิดนึงแล้วก็ใต้ตาไปเลยค่ะ ปั๊มเดียวเท่านั้นทุกคนเต็มหน้า ตัวนี้เขาบอกว่า ปกปิดขั้นสุดนะคะ แล้วกันน้ำกันเหงื่ออะไรอย่างนี้ด้วยนะ ซึ่งผลปรากฏว่าก็คืออ่ะ ส่วนได้ดีเลยนะทุกคนอ่ะเกลี่ยมันเป็นพับของนีคาร่านั่นเองนะคะ ทุกคนนี่ซองเขาจะเป็นแบบนี้เป็น powder puff แต่ว่ามันเป็นเนื้อที่มันเป็นพับของ cushion ทุกคนก็เลยงงว่ามันใช้ยังไงนะคะเอาเป็นว่ามิวเอามาเกลี่ยลงพื้นแทนก็แล้วกันนะ มันน่าจะเหมาะกว่านะคะแปะไปเลยจ้า เนื้อพับดีนะ มันเป็นเนื้อแบบอ้วนๆหนาๆเหมือนแบบรองพื้นแบบเกลี่ยรองพื้นนะทุกคนอ๋อก็คือปาดมาเลยนะ เกลี่ยไวนะคะนี่ ซึ่งรองพื้นเขาก็เกลี่ยง่ายนะคะ ทุกคนแล้วก็เห็นไหมปกปิดดีด้วยนะ สีก็คือเข้ากันได้ดีกับมิวมาก นี่เอาจริงไม่ต้อง contour อะไรเลยนะ ถ้าแบบเป็นวันธรรมดา คือแบบแน่น <laughs> เรียกได้ว่าแน่นนะคะคอนซีลเลอร์ใต้ตานิดนึงนะ จะเห็นว่าอาจจะแบบมีรอยคล้ำอยู่นิดนึงนะ เพราะว่ารอยคล้ำเราปรับเซียนมากนะคะ ก็mesaneนั่นเองค่ะทุกคนเป็น Balmcealer นะ ตัวนี้มาเป็นคอนซีลเลอร์แทนนะคะมิวใช้เป็นเบอร์ 05 นะคะ จริงๆเอามาทาได้ทั้งหน้าแหละ แต่ว่าวันนี้จะเอามาเป็น คอนซีลเลอร์นะคะเคยลองของกันไปแล้วนะ แล้วก็ถูกใจมากเลยทีเดียวนะคะ บำรุงปากด้วยโฮโจนั่นเองนะคะ ลิปมันเบอร์ 02 นะคะ สีส้มๆแบบเนี้ยสวยมาก ลงแก้มนะคะ ก็ยังอินกับตัวนี้เหมือนเดิมนะคะ เป็น3เกลอของmesaneนั่นเองนะ เบอร์ชากุหลาบนั่นเองนะคะ ทุกคนมันออกเป็นชมพูชมพูนิดนึง ไม่ต้องวนเยอะนะคะ เพราะว่าสีเขาก็ค่อนข้างเจ้มจนนิดนึง แต่เราก็โอเค สีสวยนะคะ ตึกไบหยกใช่ไหมทุกคนก็ไปกินบุฟเฟ่ทุเรียนมานะคะ ช่วงนั้น ก็คือมันหมดวันสุดท้ายพอดีมั้งไม่แน่ใจ คือไปโดยที่แบบงงๆทุกคนตอนแรกคิดว่าจะไปแบบไปถ่ายรูปบนวิวเฉยๆไปชมวิวเฉยๆอะไรเงี้ยแต่ปรากฏว่ามันไปอ่านดูนะคะมันต้องเสียแบบตั๋วใช่ไหมล่ะเพราะมันไม่เคยขึ้นไงแล้วก็ไม่เคยรู้เลยอะไรเงี้ยมันต้องกินบุฟเฟ่ก่อนถึงจะได้ขึ้นไปกิน ไปชมฟรีอะไรอย่างเงี้ยนั่นเองนะคะก็เลยอ่ะกินบุฟเฟ่ก็ได้ก็แล้วกันอะไรเงี้ยก็ไปเจอบุฟเฟ่ทุเรียนบวกกับบุฟเฟ่นานาชาติอะไรเงี้ยซึ่งเขาก็โอเคนะคะมีอาหารหลากหลายแต่ก็รสชาติก็อีกเรื่องหนึ่งนะแล้วแต่คนชอบ แต่ไม่คิดว่าพิซซ่าทุเรียนอร่อย <laughs> ชอบมากเสร็จแป้งก่อนนะทุกคนเพราะว่าหน้าเรามันเป็นคนผิวมันอะเนาะ ก็ใช้เป็นแป้งพอนส์เหมือนเดิมนะคะ Blurring Filler สีทองนะทุกคน จีงามมากเหมือนเดิมนะคะใช้มาไม่รู้เท่าไหร่แล้วใช้กระพับนะทุกคนเพราะว่าใช้กับแปรงมันก็พกอุปกรณ์หลายอย่างเนาะคิ้วไปก่อนให้คิ้วมันเรียงเส้นกันก่อนนะคะ IN2IT นะคะ Brow Powder เบอร์ 03 Smoky Brow นะคะทุกคนตัวนี้จะมาเป็นแบบฝุ่นนะคะแต่ว่าก็เป็นแบบแท่งให้เราเขียนได้เป็นผงฝุ่นอยู่ข้างในก็จะมีแบบแปรงป้ายอะไรอย่างเงี้ยนะสำหรับคนที่พอมีคิ้วอยู่แล้วทุกคนเป็นแบบสีที่ค่อนข้างจะตรงกับสีผมมิ้วเลยช่วงนี้ เบอร์ 3นะคะก็ค่อยๆป้ายไปเหมือนเราเขียนคิ้วแหละทุกคนแต่ว่าฝุ่นผงมันจะช่วยให้เราแบบคิ้วมันดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะคะก็แบบง่ายเร็วด้วยจะไปเติมส่วนที่แบบ ช่องว่างที่อยู่ตามขนคิ้วอะไรเงี้ย แล้วตัวแปรงเขาก็มีความแบบ ไม่แข็งมากนะคะทำให้ป้ายสีได้ดีนะ แล้วก็ยืดหยุ่นด้วยทุกคนดีนะแต่จะต้องเป็นคนที่มีคิ้วอยู่ประมาณนึงนะคะแล้วก็แบบเหมือนแบบเติมส่วนที่มันเข้มๆเฉยๆอะไรเงี้ย ถ้าใครไม่พอใจก็สามารถเอาดินสอเขียนเพิ่มได้ วันที่ไปนะคะวันที่ไปขึ้นตึกไบหยกจริงมิวก็แต่งด้วย mesane นี่แหละนะคะทุกคนตัวนี้ก็เขียนดีนะคะแล้วก็มีแบบ สองหัวในแท่งเดียวด้วยอีกด้านนึงจะเป็นอายไลเนอร์นะคะ อันนี้เขียนดีทุกคนแต่สีเขาจะแบบเป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะสี Mocha เขามีอยู่สองสีสีนี้จะเป็นสีน้ำตาลอ่อน เคยลองของไปแล้วนะทุกคนไปย้อนดูกันได้งานตาวันนี้นะคะภูมิใจนำเสนอมากนะเพราะมิวเพิ่งได้มาซึ่งเป็นสีที่แบบมิวยังไม่มีนะคะ odbo อีกเช่นเคยนะคะรุ่น Eyeshadow X Highlight Shining Superior Makeup Palette นั่นเองทุกคนเบอร์ 03 นั่นเองนะคะนี่สีโทนส้มอมน้ำตาลแล้วมิวก็คิดได้ว่า palette ฉันยังไม่มีสีส้มอมน้ำตาลสีพีชอะไรแบบนี้หรือเปล่าก็เลยเลือกมานั่นเองนะคะทุกคนซึ่งมิวชอบสีนี้มากเนี่ยสีเนี้ย โอ้นะคะเป็นอะไรที่แบบว่ะยังไม่มีจริงว่ะลงไปเลยอ่ะลองดูสีนี้ก่อนแล้วกันนี่ สีมันจะเป็นสีแบบสีพีชพีชนะทุกคนสวยมากเลยค่ะ คนขาวแต่งก็ดีคนผิวสีแต่งก็รอดนะ ทาไปทั่วเปลือกตา ตาล่างด้วยนะจ๊ะขอบตาล่าง น้ำตาลอ่อนๆสีน้ำตาลแบบ สีส้มอมพีชดีกว่าจะเป็นเนื้อ matte นะคะทั้งสองอันแล้วก็อันข้างล่างจะเป็นสีน้ำตาลเข้มๆนะคะเอามาทาที่บริเวณ ห่างตานั่นเองนะคะนี่ มันจะได้เงาขึ้นมาแบบ ดูมีอะไรนะคะ กลางตาล่างยังว่างนะคะมันก็จะใช้เป็นตาลอมส้มเหรออมแดงไม่อมแดงอมส้มน้ำตาลอมส้มอะไรเงี้ยอ่อนๆอะไรเงี้ยนะทุกคนเอามาทาที่กลางตาล่างนะคะ แล้วเมย์ก็จะทำหัวตานะคะด้วยไฮไลท์ตัวนี้ที่เขาให้มา นี่ประมาณนี้ทุกคนมันจะเป็นขาวๆอมแบบประกายประกายนิดนึงนะคะ มันจะได้สีขาวแบบที่สว่างที่สุดสำหรับ palette นี้นั่นเองนะคะแล้วก็มีความเป็นประกายนิดนึง ไปลองดูกันได้นะคะของ odbo นะตัวกล่องมันจะเป็นแบบนี้ นี่เราก็จะใส่เข้าไป อย่างนี้นะไปลองดูกันนะเดี๋ยวมีจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะถ้ามันยังมีอยู่นั่นเองนะคะแต่มีคิดว่าสวยนะทุกคนแต่งก็รอดนะคะสีแบบแต่งได้ทุกวันเลยนั่นเองใครชอบโทนพีชอะไรเงี้ยไปแต่งกันได้นะคะเบอร์03นั่นเองนะคะทำความสะอาดพวกตรงนี้ที่มันเกินมานิดนึงนะคะด้วยแป้งฝุ่นตะกี้นี่แหละนะใช้กับแปรงพุ่มๆเยอะเหลือเกิน อายไลเนอร์ก็ใช้เป็นของต้องมนนะคะจาก mesane นั่นเองนะได้ อายไลเนอร์นั่นเองนะคะหัวฟองน้ำนะคะก็มาเขียนแบบไม่ต้องยาวมากนะคะแต่ก็มีความแบบเชิดๆนิดนึง นี่ แล้วก็ดัดขนตาปัดขนตาตามปกติเลยนะคะ ปัดแก้มกันทุกคนมิวจำได้ถ้าจำผิดจะเป็นสีนี้นี่แหละนะคะเป็น Skin Duo นะคะเหมือนเดิมเลยนะตัวนี้ชอบใช้มากนะคะของเมลินดานั่นเองเบอร์04 Sun Kiss นั่นเองนะคะเอาสองอันนี้ผสมกันนี่แหละนะป้ายมาคนละป้ายนะคะแล้วก็ ปัด ไปที่มิวก็จะปัดแบบเฉียงขึ้นนะคะไม่ค่อยจะให้มานะที่หน้าแก้มเท่าไหร่นะก็ปัดแค่แบบ ตรงข้างๆแก้มแค่นี้ แต่ว่าเราก็จะแบบปัดตรงจมูกเหมือนเดิมนะคะทำสันจมูกให้มันมีเงานะคะด้วยตัวอายแชโดว์ของเรานี่แหละนะคะแต่ว่าป้ายอีกฝั่งหนึ่งมาแทนนะใช้สีน้ำตาลเข้มๆแบบนี้จิ้มมานิดเดียวก่อนนะคะนิดเดียวป้ายไป ใช้นิ้วอื่นเกลี่ยนะคะ ว้าวสวยเลยไฮไลท์นะคะโดยอยากลองใช้เป็นของไฮไลท์ที่เขาเอามาให้อย่างนี้นะดูนะคะ มันก็ขึ้นอยู่นะเธอเห็นไหมเฮ้ยได้นะได้นะสีมันแบบ ไม่ได้จึ้งมากแต่ว่าเห็นว่าเป็นเงาเน้นตรงบริเวณแบบปลายจมูกนะคะทุกคนแล้วก็ที่หน้าผาก ก็คาง งานลิปวันนี้นะคะมิวใช้เป็น ตัวใหม่นะทุกคนของ 4u2 นะคะ รุ่นชื่อว่า 4u2 นั่นเองนะทุกคนเออน่ารักมากนะคะ เป็นเบอร์ 06 นะคะ ชื่อว่า Bed of Rose สีแบบส้ม ส้มที่ส้มจริงนะคะ เป็นส้มนูดๆแล้วก็น่ารักมากๆด้วยนะคะแพ็กเกจเป็นแบบใสๆแบบนี้สีส้มนะ แล้วก็จะเป็นแบบ แท่งหมุนขึ้นมาซึ่งกลิ่นเขาจะเหมือนกลิ่นองุ่นนะทุกคน แล้วเนื้อปาดให้ดูก่อน เป็นเนื้อแป้งค่ะที่เขาบอกจริงก็ทาแก้มได้นั่นแหละ ทาปากก็ได้ เป็นเนื้อ matte ที่แบบ นุ่มแล้วก็น่ารักมาก สีสวยมากนะคะ เอามาทาเป็นรองพื้นปากก่อน เนี่ยมันทาง่ายมากนะทุกคน แล้วก็เกลี่ยง่ายด้วย ติดกระดาษทิชชู่ ติดแมสอะไรเงี้ยนะ นิดนึงนะคะ เราก็เลยจะทาเป็นลิป matte ตัวนี้เพิ่มไปนะคะ ของ 4u2 นั่นแหละนะคะ เป็นเบอร์ 06 นะ สีออกนูดอมชมพูนะคะ 4u2 HARDER EST นั่นเองนะคะ เบอร์ 06 นั่นเองนะ ทาไปทับไปอีกชั้นหนึ่งทุกคน มันจะทำให้ตัวเนื้อ matte อะไม่ได้แห้งเกินนะคะ แล้วก็ทำให้ปากติดทนด้วย ยังไม่จบนะคะ สุดท้ายนะคะมิวจะทับด้วยอายแชโดว์ทุกคนมาทาที่ปากนั่นเองนะคะ ใครอาจจะสงสัยว่ามันทาได้เหรอคะพี่ มันทาได้นะคะ แล้วก็เป็นเหมือนแป้งที่มันเป็นสีนั่นเองนะ ซึ่งมิวจะใช้เป็นสีส้มตัวนี้เลยนะคะ เอามาทาที่ปาก ทาด้านในปากนะคะทุกคน เกลี่ยไปก่อน จะทำให้สีลิปมัน matte ขึ้น matte มากขึ้น แล้วก็ติดทนด้วยนะ แล้วก็จะได้สีของอายแชโดว์ด้วย ซึ่งวันนั้นเราแบบอยากได้สีส้มมากกว่านี้ไง ก็เลยทาแบบลิป มันอยู่บนรถด้วยทุกคน แล้วก็ลิปก็คือไม่ได้เอามาแบบเพิ่มด้วยนอกจากสีนูดนะคะ ก็เลยใช้สีนี้แทน ก็เกลี่ยๆเขานะคะ และนี่นะคะก็คือลุคที่แต่งได้ทั้งหมดนั่นเองนะคะ ทุกคนด้วยเครื่องสำอางแบบอัปเดตใหม่ๆของมิวนั่นเองนะคะ ที่มีตอนนี้นะคะ ก็จะได้เป็นลุคตาที่มันแบบสีพีชแบบนี้นั่นเอง ซึ่งเอาจริงถ้าตัดอายไลเนอร์อะไรเงี้ยไปก็สามารถแต่งได้รายวันอะไรอย่างเงี้ยเลยนะเพราะว่าถ้าตาสีเนี้ยก็คือสวยอาจจะแบบแต่งได้หลายงานนะคะ งานแต่งงานบวชไปเดทไปเที่ยวอะไรเงี้ยไปขึ้นตึกไบหยกแบบมิวก็ได้นั่นเองนะทุกคนแล้วก็ออกมาคือแบบสวยมากแล้วก็ผมลอนที่ซึ่งสวยมากเลยนะคะ เป็นแกนม้วนผมนั่นเองนะคะ นี่เดี๋ยวมิวก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้เองนะสำหรับแกนม้วนผมนั่นเองนะคะ ที่มิวแบบชอบใช้มากๆเลยเห็นไหมก็จะได้ลอนออกมาเป็นประมาณนี้นั่นเองนะคะ แล้วสีปากก็คือ อายแชโดว์สามารถทำเป็นสีปากได้นะทุกคนอย่าลืมนะคะทั้งหมดก็มีประมาณนี้ที่มิวแต่งให้ดูนะคะหวังว่าจะชอบกันแล้วก็ไปแต่งตามกันได้ส่วนตัวมิวคือชอบมากๆเลยนั่นเองนะคะ นะคะคือติดทนด้วยนะลุคเนี้ยนะคะก็คือไปตึกไบหยกไปตั้งแต่เช้าใช่ไหมกลับมาตอนมืดก็คือยังอยู่เลยนั่นเองนะทุกคนเพราะว่ารองพื้นเขาค่อนข้างแน่นมากๆเลย <laughs> ฝนตกด้วยนะวันนั้นนะก็คือแบบจะปล่อยๆนิดนึงชื้นๆนิดนึงแต่ก็คือลุคนี้เอาอยู่นี่นะคะแต่ว่าผมอาจจะแบบไปแล้วนี่นะเพราะว่าความชื้นของผมมันก็ ทำให้แบบรอยมันคลายนั่นเองนะคะอาจจะอยู่ไม่ได้ถึงแบบถึงจุดชมวิวอะไรเงี้ยแต่ก็คือยังสวยอยู่ตอนที่แบบก่อนจะขึ้นไปนั่นเองนะคะโอเคค่ะทั้งหมดก็เป็นประมาณนี้ที่มิวแต่งให้ดูนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องนี้ด้วยก็แล้วกันนะคะทุกคน MilkMerrygirl ค่ะไปแล้วบ๊ายบาย สวยมากทุกคนก็เลยมาแต่งทุกคนได้ดูไงสวยดีนะ